อ่าครับสวัสดีครับพี่น้อง อ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้ามาตรวจเช็คดูนะครับอ่า อ่าคาปานะครับ อ่าคาปาว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับอ่าเดนน้ำทิ้งนะครับว่ามันดีไหมนะครับ และอ่ามอเตอร์ซักเนี่ยนะครับว่าอ่ามันทำงานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ <coughs> อ่าปกติอ่าพี่น้องเราก็จะถอดออกมาแหละครับพี่น้อง ถอดออกมาถอดออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอันแล้วก็มาวัดดูนะครับมาวัดดู อ่าอันนี้มันก็ใช้อ่าการวัดมันก็ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่ามันใช้ได้อยู่อ่าสำหรับพี่น้องที่วัดกันนะครับ อ่าสำหรับอ่าผู้ที่ไม่เข้าใจวัดยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับเพราะส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบ วัดแล้ว มันใช่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยค่ามันได้เท่านี้ ค่ามันได้เท่านั้น เพราะว่าพี่น้องไม่เข้าใจว่าค่าของมันพวกนี้นะครับ มันได้เท่าไหร่ <laughs> เพราะพี่น้องเข้าใจแต่ไอ้ตัวนี้ครับโอ้ยตั้งไปโน่นตั้งไปโอมโน่นตั้งไปย่านนี้นะครับเออ ตั้งไปตรงนั้นตรงนี้พี่น้องรู้หมดนะครับอันเนี้ยครับ นี้ได้หลังจากที่พี่น้องวัดเสร็จปุ๊บ เฮ้ย มันใช่หรือเปล่าวะเนี่ย วัดได้เท่านั้นวัดได้เท่านี้เพราะว่าเราไม่ได้เรียนไอ้พวกนี้มา <laughs> เราเรียนแต่วัดนี่ครับ สามปีวัดแต่อันนี้นะครับ <laughs> สามปีวัดแต่อันนี้ <laughs> แล้วก็ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ นะครับ อ่านี่นะครับ ไปสองเดือนก็วัดแต่อันนี้นะครับ <laughs> วัดวัดอันเดียวนะครับอย่างอื่นไปไม่ได้ วัดหลังออกมาแล้วครับอ่าอันนี้อันนี้จบแล้วครับอันนี้จบจบกระบวนแล้วครับนี่สามปีวัดอันนี้ได้หมดแล้วนะครับ อ่าต่อมามาเจอของจริง ไม่เข้าใจว่าค่ามันได้เท่าไหร่เสร็จแล้วก็ลงความเห็นกับตัวเองว่า ไอ้อันนี้ไม่รู้นี่ว่า <laughs> วัดแล้วมันค่าเท่านี้เลยไม่รู้ว่ามันดีหรือเสียนะครับอ่าทีนี้ <coughs> กว่าจะเอาออกมาแต่ละตัววัดนี่นะครับ <laughs> ครึ่งวันนะครับนี่ครับวัดเสร็จปั๊บอีกสามวันต่อไปข้างหน้ายังไม่รู้ว่ามันดีหรือเสียนะครับ ทีนี้ <coughs> ผมจะพาพี่น้องมาเรียนรัดแบบบ้านๆเลยนะครับอันนี้บ้านๆบ้านๆจริงๆนะครับอ่าผมจะพามาอ่ามาเช็คดูเลยครับวัดดูเลยครับว่าอันนี้มันใช้ได้หรือเปล่าอันนี้มันดีหรือเปล่าอ่าเพราะพอผมไม่ได้ค่าโอมค่าแอมนะครับผมเอา เอาให้มันเห็นจัดๆเลยว่ามันทำงานได้ถือว่าใช้ได้ครับ <laughs> ก่อนที่เราจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับพี่น้องอ่า อ่าหลังจากที่พี่น้องอ่าทำการซ่อมบอร์ดมาแล้วนะครับอ่า <coughs> ซ่อมบอร์ดมาแล้วอ่าทีนี้ เราต้องมาเช็คดูไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ อ่าหลังที่เราอ่าได้ทำการซ่อมบอร์ดมาแล้วนะครับ อ่า เฮ้ย มันเสียบอร์ดมันไม่ดีไปซ่อมมาก่อนหรือว่าเฮ้ยเปลี่ยนบอร์ดใหม่ดีกว่านะครับหลังจากที่เราจะทำการเปลี่ยนบอร์ดหรือ อ่าจะใส่บอร์ดใหม่ลงไปนะครับ เราต้องมาเช็คดูพวกนี้ก่อนนะครับ เดนน้ำทิ้งอ่ามอเตอร์คาปาพวกนี้มันอ่าสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับทีนี้ อ่าเราจะมาเช็คยังไงครับ <coughs> นี่นะครับ อ่า วิธีตรวจเช็คของผมก็ง่ายมากครับอ่าเห็นแล้วว่ามันทำงานได้ไม่ไม่ผิดปกติ ถือว่ามันใช้ได้นะครับอันนี้นะครับง่ายมากง่ายนิดเดียวอ่าพี่น้องเห็นแป๊บเดียวพี่น้องก็รู้แล้วครับไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องถอดออกมา ถอดออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน หลังจากที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วอ่าพอวัดเสร็จปุ๊บ อ่าเขาจะรู้และเข้าใจสำหรับคนที่เขาเก่งแล้วนะครับอ่าที่เรายังไม่เก่งอ่าเราก็จะรู้แค่ มิเตอร์เท่านั้นแหละครับ <laughs> เพราะว่าเราเราไม่รู้ค่าของมันว่าค่าของมันเท่าไหร่ยังไงนะครับ <coughs> ทีนี้ผมก็จะพาพี่น้องอ่ามาตรวจเช็คดูอ่าสายไฟสี่เส้นนี่นะครับ อุปกรณ์ของมันก็มีเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สายไฟอ่าสีดำๆนี่ก็สายเดนน้ำทิ้งสองเส้นนั่นก็สายคาปานะครับ อ่าถ้ามอเตอร์ไม่ดีมันก็ไม่ทำงานนะครับ ถ้าคาปาเสียมอเตอร์ดี มันก็ไม่ทำงานมีเสียงอ่อนๆแอดๆขึ้นมาสตาร์ทไม่ดีนะครับอ่า ถ้าเดนน้ำทิ้งเสียมันก็ไม่ดึงนะครับ หรือว่ามันดึงติดๆขัดๆอ่ามันก็จะทำให้ระบบบอร์ดที่เราใส่ใหม่ มีการช็อตได้อยู่ดีเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจสอบดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า พวกนี้นะครับนี่นะครับ ว่ามันมันพร้อมใช้งานหรือเปล่า ทีนี้เราเห็นด้วยตาแล้วว่ามันพร้อมใช้งาน อ่า มันพร้อมใช้งานยังไงอ่าเราพากันไปดูเลยครับ วิธีอ่าเช็คตามช่างบ้านๆนะครับ นี่ผมก็เช็คมาแบบนี้นะครับอ่าเพราะอันนี้ <coughs> มันไม่มีปัญหาครับอ่าถึงว่าเราเอาไฟเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ่าถ้ามันเสียมันก็เสียอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเรารู้ว่ามันเสียเปลี่ยนทิ้งไปเลยครับ แต่ถ้ามันเสียตรงนี้เราไปใส่บอร์ด เกิดมันเสียมานี่มันขึ้นหาบอร์ดได้อีกเหมือนเดิม <laughs> อ่าโอกาสมันมีนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนบอร์ด <laughs> หรือซ่อมบอร์ดมาใหม่ เราต้องเช็คดูไอ้พวกนี้ให้ดีก่อนนะครับพี่น้องนี่นะครับอ่า บางทีมันไม่ทำงานอ่าเกิดมาจากพวกนี้อ่าช็อตขึ้นไปหามันอ่าพี่น้องไม่เข้าใจก็กดอยู่นั่นแหละครับ กดไปกดมากดไปกดมา จนมันพังมารอบที่สองอีกนะครับ ทีนี้อ่าผมจะพาพี่น้องมาตรวจเช็คดูว่าอ่า มันดีหรือเสียยังไงนะครับ อันนี้ง่ายมากนิดเดียวนะครับ พี่น้อง อันนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับ อ่า เพราะว่า อ่า ถ้าผมจะมามัววัด ผมก็วัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับบ้านๆครับ เอามันทำงานจะๆให้เห็นเห็นเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูการทำงานของไอ อุปกรณ์ด้านล่างนี้ก่อนนะครับว่ามันพร้อมที่จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่าวิธีทดสอบก็ง่ายนิดเดียวนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟที่เราจะเอามาลองนะครับนี่นะครับลองไปตรงๆเลยครับเพราะพวกนี้ มันใช้ไฟ ตามปกติอยู่แล้วนะครับพี่น้องนี่ครับอ่าไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ อันนี้ <coughs> อ้าวไล่มาก่อนนะครับไล่ให้เห็นก่อนนะครับ อ่าอันนี้คือสายคอมมอนที่มาจากข้างบนออกจากบอร์ดมาเป็นสีเหลืองอ่าลงมาหาแจ็คเป็นสีขาวนะครับพี่น้อง <coughs> พอออกจากสีขาวนี่มานะครับพี่น้องมันวิ่งตรงเข้าไปหามอเตอร์ พอมันแยกจากมอเตอร์ออกมาเป็นสีเหลืองเข้าเดนน้ำทิ้งนี่เลยนะครับพี่น้อง อ่าเห็นไหมครับส่วนสีดำตัวนี้นะครับมันก็จะวิ่งขึ้นไปหาบอร์ดโดยตรงอย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้นะครับนี่ อ่าส่วนสายคาปานี่ครับออกจากบอร์ดมานะครับนี่นะครับพอออกจากบอร์ดมาปุ๊บ <coughs> ตามคำสั่ง อ่าทีนี้อ่ามันก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้าหามอเตอร์นะครับอ่าแล้วมันก็มาแยกกันข้างนี้นะครับอ่ามาแยกเพื่อให้ไอซีสตาร์ทตัวนี้ครับอ่าคาปาตัวนี้สตาร์ทมอเตอร์ได้ตามปกติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถอดออกมาเป็นชิ้นเป็นอันมาทดสอบลองและวัดหลังจากที่วัดแล้วเฮ้ยไม่เข้าใจต้องเอาแบบนี้นะครับ <coughs> นี่แหละครับอันนี้นี่เข้าใจแน่นะครับนี่นะครับอ่าไฟจะต้องเข้าเส้นนี้อ่าเป็นอันดับแรกเลยนะครับนี่นะครับเอาเอาเข้าเลยนะครับ นี่ครับเราไฟเข้านี่ก่อนนะครับนี่สีขาวเลยครับนี่ปลั๊กไฟ อ้าวทีนี้ปลั๊กไฟนี่แหละครับนี่ปลั๊กไฟมาแล้วอ่ารอนี่เส้นหนึ่งแล้วครับนี่นะครับ อ่าทีนี้ อ่าพี่น้องอยากจะตรวจสอบอันไหนก่อนนะครับนี่ง่ายนิดเดียว จะตรวจสอบอันไหนก่อนเราก็เอาสายเส้นนี้นะครับไปแตะดูเลยครับแตะ แตะดูแตะดูเลยนะครับอ่ามันก็จะได้รู้ว่าโอ้มันใช้งานได้อยู่นี่อ่าทีนี้อ่าเราต้องเสียบปลั๊กเลยนะครับอ่าอ่าทีนี้เราจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับนี่ให้พี่น้องดูเลยนะครับจะจะ อ่าวิธีการเช็คว่ามอเตอร์ดีหรือเปล่าเดนน้ำทิ้งเสียหรือเปล่าคาปาอ่อนหรือเปล่านะครับอ้าวเสียบไฟเลยนะครับ นี่นะครับปลั๊กไฟเราจะเสียบแล้วนะครับ อ้าว อ่าทีนี้ <coughs> ถ้าพี่น้องจะทดสอบเดนน้ำทิ้งนะครับอ่าพี่น้องก็มาแตะสีขาวเออสีดำนี่เลยครับนี่ครับ ถ้าแตะไปปุ๊บเดนน้ำทิ้งทำงานเลยถ้ามันดีนะครับ อ่านี่แหละครับเดนน้ำทิ้งทำงานเลยอ่าถ้าไฟจากกันเดนน้ำทิ้งก็อ่าหลุดออกเลยนะครับ อ่าอันนี้ถือว่าเดนน้ำทิ้งใช้ได้นะครับไม่ช็อต และเดินได้ตามปกติอันนี้คือการเช็คเดนน้ำทิ้งเลยนะครับนี่ <coughs> ไม่ต้องไปผ่านระบบอื่น นี่ครับ อ่านี่นะครับดูนะครับเดนน้ำทิ้งดึง อ่าอันนี้โอเคครับปล่อยน้ำได้นี่นะครับ อ่าทีนี้ถ้าพี่น้องเอาเอามิเตอร์มาวัดวัดได้ครับแต่ไม่รู้ว่า ค่ามันได้เท่านี้มันดีหรือเปล่าแต่มันสู้แบบนี้ไม่ได้ครับถ้าปล่อยปุ๊บ อ่าแสดงว่ามันดีนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาเช็คดู capa นะครับนี่นะครับ นี่สาย capa สองเส้นนะครับ <coughs> ถ้า capa สตาร์ทไม่ดีอ่ามอเตอร์ก็จะออกอาการแล้วทีนี้ครับแต่ถ้ามอเตอร์ไม่ดีอ่ามันก็จะดังงาดเลยครับ <laughs> ไปไม่ได้ทีนี้เรามาลองดูว่าอ่า capa และมอเตอร์มัน balance กันดีหรือเปล่า เห็นไหมครับ ไปแล้ว อ่าถ้าจะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็มาเลยครับน้ำเงิน อ่าอันนี้หมุนซ้ายนะครับเห็นไหมครับนี่หมุนซ้าย อ่าเราจะให้หมุนขวา แสดงว่า capa และมอเตอร์ใช้งานได้นะครับ อ่าเดนน้ำทิ้งก็โอเค แตะเดนน้ำทิ้งเห็นไหมครับ อันนี้ครับ อันนี้มันเร็วกว่าเรามาเอามิเตอร์มาวัด <laughs> เห็นไหมครับทำงานได้ <laughs> ปกติเห็นไหมครับอ่า อ่าเราสามารถวัดแบบนี้ได้เลยนะครับถ้ามันเสียมันเสียตรงนี้เลยครับมันไหม้ให้มันไหม้ตรงนี้ไปเลยครับ เพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่ดี ไหนๆเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับถ้ามันดีก็โอเคเพราะว่าเราป้องกันไว้ว่าเกิดมันเสีย <coughs> มันอาจจะช็อตไปหาข้างบนได้ เมื่อเรามาตรวจสอบแบบนี้ มันโอเค อ่านี่หมุนขวาครับนี่ หมุนขวา อ่าพอได้จังหวะปุ๊บเราจะให้มันหมุนซ้ายอ่าเราก็มาแตะสีน้ำเงินน้ำเงินหมุนซ้ายเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิธีทดสอบง่ายๆแบบทางลัดเลยนะครับนี่ลัดไปเลยนะครับลัดไปเลยเราเรียนลัดครับอ่า เราเรียนลัดเราไม่ได้เรียนนาน <laughs> ถ้าเราเรียนนาน <coughs> อ่าต้องต้องหลายหลายปีกว่าเราจะได้เรียนเรียนรู้หลายปีเราก็ลืมอันหลังไปหมดแล้วครับ <laughs> ไปอันใหม่ไปข้างหน้าเรื่อยๆผลสุดท้ายมา <coughs> เราไม่ได้ มาจัดการกับไอ้ภาคปฏิบัติเราก็จำได้แต่ทฤษฎีนะครับ <coughs> พอทฤษฎี จบแล้วพอออกมาเจอภาคปฏิบัติอ้าว มันใช่หรือเปล่าว่าตอนนั้นเรียนมาเอจำก็ไม่ค่อยได้ละ เอครับแต่ถ้าแบบนี้อ่ามันเรียนลัดไปแล้วเนี่ยครับหมุนซ้ายเช็ค อ่าเช็คว่ามอเตอร์กับ capa balance กันหรือเปล่าแสดงว่า capa กับมอเตอร์ balance กันแล้วมอเตอร์หมุนดีครับอ่า อ่าทีนี้อ่าเราจะให้มันหมุนซ้าย อ่านี่ครับ มีแค่นี้เองครับพี่น้องเนี่ยครับ วิธีตรวจสอบเช็คว่าเดนน้ำทิ้งเสียอ่า <coughs> คาปาเสีย หรือว่ามอเตอร์เสียก่อนที่เราจะทำการใส่บอร์ดใหม่นะครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว อันนี้ผมก็เอามาทำให้ดูนะครับว่าอ่าผมไม่ค่อยจะได้วัดนะครับ <coughs> เพราะมันช้า มันช้ามากครับ พอวัดแล้วผมก็เห็นพี่น้องหลายท่าน วัดแล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นอ่าเมื่ออยากรู้ว่าเดนน้ำทิ้งดีหรือเสียเอาเลยครับ ยิงเข้าไปเลยครับ นี่ นี่ครับมันดึงแล้ว น้ำทิ้งแล้วนะครับพี่น้องอ่าพอหมดเวลาอ่าตามปกติของมัน <coughs> มันก็จะปล่อย เห็นไหมครับโอเคนะครับ ทีนี้จะมาลองดูคาปากับมอเตอร์ นะครับง่ายมาก <laughs> ง่ายมากนิดเดียว <laughs> เนี่ยครับไม่ต้องไปที่อื่นนี่ครับ นี่ แต่ตรงนี้มันก็ไปแล้วนะครับนี่ อ่าแค่นี้ง่ายมากครับ อันนี้เราทดสอบได้สำหรับไฟที่ใช้แรงสูงตามปกติของมันนะครับอ่าสองร้อยยี่สิบนั่นแหละครับอ่าส่วนในเมมบอร์ด <coughs> อ่าที่มันผ่านอุปกรณ์มาเราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าอ่า ไฟตรงแบบนี้อ่าใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ เราป้องกันว่า ป้องกันว่าเดนน้ำทิ้งเสียอ่ามันอาจจะช็อตขึ้นไปหาบอร์ดได้มอเตอร์กินกระแสเกินมันก็จะช็อตเข้าไปหาบอร์ดได้นะครับคาปาไม่ดี <coughs> มันก็ทำให้การทำงานของมอเตอร์ไม่ดีได้ หลังจากที่เรามาเช็คแบบนี้เราเข้าใจแล้วว่าเอ้ย ทุกอย่างดีหมดแล้วอ่าข้างล่างดี หลังจากที่พี่น้องจะไปซื้อเครื่องเก่ามือสองอ่ามือสามอ่าวิธีตรวจสอบเช็คว่าข้างล่างเนี้ยมันดีหรือเปล่าเราก็ทำแบบนี้ครับเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับอันนี้ไม่ยากนะครับอ่าพี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจสอบดูนะครับแค่แค่เอาสายต่อต่อกันแค่นี้นะครับนี่นะครับอันนี้สายไฟคาปา เอออันนี้สายไฟอันนี้เดนน้ำทิ้งนะครับสีดำอ่าน้ำเงินแดงเป็นสายคาปาแค่นี้เองครับเนี่ย เนี่ยครับง่ายมาก ครับ อ่าคลิปนี้ก็หวังใจกับ ว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องอ่าขอให้พี่น้องทุกคนท่านอ่าประสบความสำเร็จนะครับและพยายามค่อยๆทำไปสังเกตดูมันนะครับมันไม่มีอะไรมากนะครับมันมีแค่นี้เองครับอ่าอุปกรณ์ของมันก็จะมีอ่าด้านล่างนี่แหละครับแล้วก็ด้านบนสายฟุมสายไฟเราสังเกตดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ทำได้นะครับอันนี้มันง่ายมากวิธีตรวจเช็ค อ่าคาปาอ่าเดนน้ำมอเตอร์ว่าระบบช่วงล่างของมันดีไหมมันจะมีปัญหาขึ้นไปข้างบนอ่าช็อตขึ้นไปหาบอร์ดได้หรือเปล่าในเมื่อเราตรวจสอบแบบนี้แล้วว่ามันโอเคมันก็จะต้องโอเคครับอันนี้นะครับความจริงก็คือความจริง <laughs> อ่าสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปและกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องสวัสดีครับ